โอ้ยมันคือเมาแต่ว่า ยังไงที่ซวงมาบัดนี้ โอ้ย เชี่ยเชี่ย
จ้า
เอาน้ำไหมพ่อล้างหน้าเลยลูกเพื่อ
จ้าได้เลยพ่อ
เพื่อมันจะหายเมา
ได้แล้วพ่อ
ได้แล้วลูก
ใช่ สั่งหรือยังพ่อ
แม่มึงเอ้ยบ่สร้างปานนี้กูจักสิว่าจังใดล่ะเฮ้ย มีคนถามผมว่า เป็นหยังเมียเจ้าคือหักเจ้าหักแท้ บ่หักจังไดครับ ผมเอากับเมียผมคู่มือ เอาทุกมือ เอาทั้งเช้าทั้งแลงครับเอาจนมันเมื่อยเลยมันจังปากบ่ได้เว้าบ่ได้ครับ จำไว้ครับผมเอาให้มันเมื่อยเลยเมียอย่าให้มันปากได้
เอา พาไปซัก เอา จานไปล่าง เอา กรอกน้ำใส่ถังให้มันแล้ว
โอ้ยพ่อแหละกูเมื่อยแล้ว
ไอ้เวทไอ้เวท
เนี่ย
ขอคำคมเกี่ยวกับความรักเนี่ย
ความรักโอ้ ความรักก็เปรียบเหมือนลูกฟุตบอล ถ้าไม่โดนหลอกก็โดนแย่งเบ้ย
เอา ไอ้เวทไอ้เวท
เมีย
เจ้าหัวยังเลยนี่
หัวลอย
หัวล่อ
เมื่อ เออเอาเมีย
แม่ปัญญาอ่อนคักเนาะ เออกูละเงิด
เอาหัวลอยนั่นนี่แม่
เวทไอ้เวท
แม่ล่ะ
มาซอยยกตะกร้าพาไปตากแน่นี่
โอ้ยบ่บ่ไปดอก คือใส่เธอเด้อนี่ตบไปจากบาทซะวะ